ทุกคนรู้จักพระสุพรรณกัลยาไหมคะ ซึ่งมุมมองของนักประวัติศาสตร์พม่าได้พูดถึงพระสุพรรณกัลยาว่าอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide วันนี้มาพบกันเช่นเคยค่ะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระสุพรรณกัลยาค่ะ ซึ่งเกี่ยวกับมุมมองของนักประวัติศาสตร์ชาวพม่า ซึ่งพระสุพรรณกัลยานั้นคือพระพี่นางของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช กับพระวิสุทธิกษัตริย์ค่ะ เป็นหลานยายของสมเด็จพระศรีสุริโยไทยนั่นเอง พระเจ้าบุเรงนองได้ขอพระสุพรรณกัลยาไปเป็นพระชายา ทรงมีพระราชธิดากับพระเจ้าบุเรงนอง และเราจะได้รับการเล่าถึงตำนานของพระสุพรรณกัลยาว่า พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ค่ะ ภายหลังสงครามยุทธหัตถี เมื่อพระนเรศวรมหาราชทรงได้รับชัยชนะต่อพระมหาอุปราช เหตุการณ์ในครั้งนี้นำมาซึ่งความโสมนัส เสียใจแก่พระเจ้านันทบุเรงนองค่ะ และนำไปสู่โศกนาฏกรรมนั่นเอง มิกกี้ฮาร์ตนะคะ สถาปนิกชาวพม่า ผู้สนใจศึกษาประวัติศาสตร์พม่าและไทย ได้แปลเอกสารหลักฐานของพม่าที่กล่าวถึงพระสุพรรณกัลยา และเขียนเป็นหนังสือไทยตีพิมพ์ชื่อ โยเดียกับราชวงศ์พม่าค่ะ เรื่องจริงที่ไม่มีใครรู้ ในหนังสือนั้นได้เล่าถึงข้อมูลหลายเรื่องเกี่ยวกับโยเดียหรือว่าอโยธยา และรวมถึงคนอโยธยาที่มีชีวิตในกรุงหงสาวดี รวมถึงได้เล่าถึงพระสุพรรณกัลยาไว้ได้อย่างน่าสนใจว่าในระยะเวลา สิบสอง ปีแรกในพระราชวังกัมโพชสาดี เมืองหงสาวดี ของพระสุพรรณกัลยานั้น เป็นช่วงที่ดีและทรงพระเกษมสำราญมากที่สุด แม้ว่าจะไม่ได้ทรงพบพระสวามีอยู่เนืองๆ ด้วยว่าพระสวามีมักจะทรงภารกิจที่แนวหน้า ประทับในสนามรบเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่ท่านก็ทรงพระเกษมสำราญตามสมควร และเมื่อพระเจ้าบุเรงนองเสด็จสวรรคต พระโอรสของพระเจ้าบุเรงนองก็ทรงพระนามว่าพระเจ้านันทบุเรง เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ ยังผลให้ตำแหน่งพระมเหสีของพระสุพรรณกัลยากลายเป็นอดีตทันที และต้องทรงย้ายออกจากพระราชวังไปประทับณตำหนักส่วนพระองค์นอกเขตพระราชฐานเช่นเดียวกับเหล่าวงศานุวงศ์ของพระเจ้าบุเรงนอง พระองค์อื่นๆ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมา พระสุพรรณกัลยาทรงมีพระราชธิดากับพระเจ้าบุเรงนองหนึ่งพระองค์ พระนามเจ้าพุนซีค่ะ หรือเจ้าหญิงพิษณุโลก เมื่อพระเจ้าบุเรงนองสวรรคต เจ้าพุนซีก็ได้ตามเสด็จพระราชมารดาออกมาประทับนอกพระราชวังกัมโพธธานี โดยเจ้าหญิงได้เสกสมรสกับเจ้าเกาลัด พระโอรสของเจ้าอสังขยา เจ้าเมืองตะลุบ ซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่ค่ะ เป็นที่ปรึกษาของพระเจ้ามังรากยอ เป็นโอรสองค์ที่สองของพระเจ้านันทบุเรง และมีพระราชธิดาด้วยกันก็คือ เจ้าหญิงจันวดีค่ะ ซึ่งหมายความว่าในช่วงสงครามยุทธหัตถีในปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระสุพรรณกัลยามิได้ประทับอยู่ในหงสาวดี แต่ทรงประทับอยู่ในอังวะ ต่อมาอีกสองปี พระเจ้าตองอู พระเจ้านยองยัน และพระเจ้าเชียงใหม่ ต่างแยกตัวเป็นอิสระจากหงสาวดี พระเจ้านยองยันจึงได้เข้าครองกรุงอังวะ ที่เจ้าหญิงพิษณุโลกและพระสุพรรณกัลยาประทับอยู่ จึงเป็นผลดีแก่ทั้งสองพระองค์ด้วย เนื่องจากพระเจ้านยองยันนั้นเป็นพระโอรสองค์หนึ่งของพระเจ้าบุเรงนอง มีความคุ้นเคยกับเจ้าอสังขยา บิดาของเจ้าเกาลัด จึงคาดได้ว่าภายใต้การปกครองของพระเจ้านยองยันนั้น พระสุพรรณกัลยารวมถึงเจ้าหญิงพิษณุโลก ก็ยังทรงประทับในนครอังวะอย่างปกติสุขจนกระทั่งสิ้นพระชนม์ค่ะ โดยมิได้ถูกปรงพระชนม์แต่อย่างใด อีกประเด็นที่มักมีการเข้าใจกันมาก็คือ ภายหลังการสวรรคตของพระเจ้าบุเรงนอง พระเจ้านันทบุเรงก็ได้นำพระสุพรรณกัลยามาเป็นพระชายาค่ะ ซึ่งมีกีฮาร์ดบันทึกไว้ว่า หลักฐานการบันทึกถึงครอบครัวพระเจ้านันทบุเรง ในพงศาวดารทุกฉบับไม่เคยปรากฏพระนามของพระสุพรรณกัลยาแม้แต่นิดเดียว อย่าว่าแต่ว่าพระมเหสีเลย แม้แต่รายชื่อในตำแหน่งพระสนมก็ไม่มี หากเป็นเช่นนี้แล้ว ท่านยังอยากจะพูดหรือว่าเขียนอีกหรือว่าพระสุพรรณกัลยาเป็นเมียนันทบุเรง ซึ่งการพูดกันไปเช่นนั้น หมายความว่าไม่ให้เกียรติพระนางเลย ทั้งๆที่พระนางเป็นถึงพระธิดาในพระมหาธรรมราชา และเป็นพระเชษฐภคินีของพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาทั้งสองพระองค์ ประเพณีขัตติยวงศ์นั้นนิยมสมรสกันระหว่างพี่น้องด้วยกันก็จริงอยู่ แต่ไม่มีการเอาเมียพ่อมาเป็นเมียลูกแน่นอน ที่ครูอ้อนพูดไปนะคะ ก็คือเรื่องราวของพระสุพรรณกัลยาในมุมมองของนักประวัติศาสตร์ชาวพม่า ซึ่งเรื่องราวนั้นเกิดจากท่านมิกกี้ฮาร์ตนะคะ ได้บันทึกไว้ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ